เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สาธุประดิษฐ์ แจมมาที่นี่ทุกปี แต่ถ้าถามว่าแจมมาทำไม
ก็มางาน ICC Fair ไง
วู้ แล้วมีอะไรบ้าง ไหนเล่าสิ
ที่งานนะคะมีสินค้ามากมายจากเครือสหพัฒน์และ ICC ค่ะ ขนมาแบบจัดเต็มแล้วก็ลดกระหน่ำมากๆเลย ลดมากกว่า 70% ด้วยนะคะ มีแบรนด์ดังมากมายไม่ว่าจะเป็น Lacoste Wacoal Essence ELLE Arrow BSC St. Andrews ENFANT Le coq sportif Mizuno Naturalizer และแบรนด์ชั้นนำอื่นๆ อีกกว่า100 แบรนด์ อ่ะ ให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่า
ดนตรีประกอบ
เป็นยังไง เยอะไหมคะ
แล้วแจมได้อะไรมาบ้างอะ
ไม่เท่าไรหรอก ก็แค่ ที่งานนะคะ นอกจากจะช็อปสนุกแล้วเนี่ย ยังมีของกินมาให้ชิมกันอร่อยๆ จากร้านดังย่านยานนาวาค่ะ เป็นยังไง โอ้โห เห็นแล้วห้ามพลาดเลยใช่ไหม อยากให้ไปช็อปด้วยกันนะคะ เพราะว่างาน ICC ครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 23 แล้วนะทุกคน ของก็คือลดราคาแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะคะ งานเนี่ยจะจัดวันที่ 2-4 ธันวาคมปีนี้ที่ ICC International สาธุประดิษฐ์ซอย 58 นะคะ เข้าได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 2 ทุ่มช็อปกันมันๆไปเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/iccshop นะคะ พลาดปีนี้อาจจะเสียใจไปตลอดทั้งปีหน้าก็ได้นะ ไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่าลดกระหน่ำขนาดนี้แจมอะ checklist เลยค่ะ สนับสนุนโดยบริษัท ICC International จำกัดมหาชน